สวัสดีครับสำหรับใครที่กำลังนะครับหา prompt ในการทำภาพสนุกๆนะครับในการเล่นกับ AI นะครับ ในคลิปนี้ก็จะมาแชร์ prompt นะครับ เป็นเกี่ยวกับ นักดนตรีอย่างเงี้ยนะครับ เราจะมา ใส่ prompt อะไรยังไงนะครับ แล้วก็เอาลงโซเชียลหรือว่า Facebook นะครับ ใน prompt นี้นะครับผมจะแชร์ไว้ใต้คลิปสอนให้นะครับ แล้วค่อยไปปรับ prompt นะครับ นี่ก็จะเป็น realistic full body นะครับ image of young man นะครับ cute face ก็ไปปรับเอาว่า อยากได้อายุเท่าไหร่นะครับ อยากได้อายุเท่าไหร่ อันนี้ 30 ก็ไปปรับเป็น 20 50 แล้วแต่นะครับ จากนั้นก็จะมีชายหาดพระอาทิตย์ตกนะฮะ มีภาพจอโฮโลแกรม 3 มิติของ Facebook นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นชื่อนะครับ ท่านก็ไปปรับชื่อเอานะครับ นี่เป็นชื่ออะไร ซึ่งภาษาไทยไม่ support นะครับ ต้องเป็นชื่อภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับ จากนั้นก็ล้อมรอบด้วยนะครับ อันนี้อยากใส่อะไรก็ได้นะครับ นี่กีตาร์ emoji กลองอะไรเยอะนะครับ เสร็จแล้วก็ Copy prompt นี้นะครับ เดี๋ยวแชร์ไว้ในคลิปสอนให้นะครับ ท่านก็ไปเปิด Microsoft Bing ขึ้นมานะครับ แล้วก็วางนะครับ แล้วก็ลอง gen ดูนะครับ มันก็จะมีหลายแนวหลายสไตล์นะครับ พอเรานะครับ gen ได้แล้วนะครับ gen ภาพได้แล้วก็ให้ทำการดาวน์โหลดนะครับ ทำการดาวน์โหลดภาพนะครับ เนี่ยดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลดเสร็จนะครับ เราก็ค่อยไปใช้ Face Swap นะครับ ก็มีหลายเว็บนะครับ Face Swap แล้วก็ อัปโหลดภาพของเราเข้าไปเปลี่ยนใบหน้านะครับ แล้วเราก็เอาไปแชร์กันในเฟซนะครับ ให้คนอื่นเห็นแล้วก็ว้าวุ่นกันนะครับ ก็สนุกสนุกนะครับสำหรับใครที่กำลังหาอะไรเบื่อๆอยู่นะครับ ก็มาลองเล่นพวกนี้กันดูนะครับ เดี๋ยวนะครับในคลิปหน้าถ้ามีอะไรสนุกๆก็จะเอามาแชร์ให้อีกนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาแชร์กันประมาณนี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ